ไปคุณผู้ชมค่ะยังอยู่ที่เรื่องของกฐินกันต่อนะคะ
ครับ
วันนี้ค่ะหมายจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปต่อกันที่งานบุญทอดกฐินสามัคคีสร้างพระใหญ่ปางเชียงแสนนั่นเองนะคะ ที่วัดป่าภูแปกยานสัมปันโนค่ะ จังหวัดเลยค่ะ โดยในงานนะคะมีคุณสนธิลิ้มทองกุลประธานทอดกฐินนะคะ แล้วก็มีเสียงสัมภาษณ์ของพระเฉลิม ธรรมทโรเจ้าอาวาสมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ
อาตมาพระเฉลิมธรรมทโร เจ้าอาวาสวัดป่าภูแปก วันนี้ที่วัดป่าภูแปกจะได้ตั้งกองกฐินเพื่อจะได้ทอดถวายในวันพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปีที่พี่น้อง ทุกๆท่านศรัทธาทุกๆคนจะได้ร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศล ร่วมกันเป็นเจ้าภาพกฐินเพราะ วัดป่าภูแปก ทอดกฐินแต่ละปีละปีก็เป็นกฐินสามัคคีที่ให้ทุกๆคนได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพมากหรือน้อยนั้นก็ตามกำลังศรัทธากำลังทรัพย์ ของแต่ละท่านที่จะร่วมบริจาคร่วมกันเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีและก็จุดหลักของกฐินสามัคคีสำหรับปีนี้ ก็เป็นการทอดถวายเพื่อสมทบทุน สร้างพระใหญ่พระพุทธรูปปางเชียงแสนสิงห์หนึ่งที่ได้สร้างขึ้นณวัดป่าภูแปกขนาดหน้าตักก็กว้าง สิบหก เมตรสูงก็เกือบ สามสิบ เมตรโดยประมาณก็ได้ใช้งบประมาณก่อสร้างมามากพอสมควรและก็ได้ใช้ระยะเวลาที่สร้างมาก็สองปีกว่าแล้วปัจจุบันนี้ก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะแล้วเสร็จ